อยู่คนเดียว แล้วแถมมีหมาหอนอยู่ข้างบ้านอีกต่างหาก
เอาละครับ มีน้องหมาหอนด้วยนะครับ แล้วกลัวไหม กลัวไหม
กลัวสิ
เอาล่ะครับ
ถามได้เลยไม่กลัว
เอาละเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวของคนที่กลัวอยู่ด้วยตอนนี้ และก็กำลังจะถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้เราฟังนะครับ เชิญเลยครับคุณสา
ก็มีว่าคือว่าจ๋าเป็นคนที่ชอบเดินทางเนี่ย เดินทางไปไหนบ่อยๆไงคือว่าจ๋าใช้รถมือสองประมาณปีที่แล้วจ๋าไปเพชรบุรี
ครับ ครับ
คือว่าจ๋าขับรถไปเองไง
อืม อืม ครับ
แล้วทีนี้ว่าจะไปกลางคืนช่วงกลางคืนจะไปคนเดียวไง
อือฮึ
จะไปบ่อยจะไปต่างจังหวัดบ่อยมากไง
อืม
แล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเกือบเกือบปีใหม่ได้มั้งไปเพชรบุรีวันนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้ว ไปที่ครึ่งทางได้อะก็ปกติแล้วขาขับรถไปจะเป็นคนชอบฟังเพลงไง จะเปิดเพลงตลอดทางอะ
อืม
แล้วนี่อยู่ๆวิทยุมันก็ดับไปไง
อืม
ก็เลยมันเป็นอะไรไงว่าทำไมวิทยุมันดับ ก็เลยขับไปเรื่อยๆว่ามันคงเสียแหละ นี่เผอิญตาไปมองกระจกเข้ามองกระจกข้างหลังอะคือรถของสาเป็นรถเก๋งไง มองกระจกข้างหลังว่ามันมีคนนั่งอยู่ข้างหลังรถน่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ แล้วไม่แน่ใจคิดว่าตัวเองตาฝาดนะ ก็เลยหยิบกระจกตลับแป้งอ่ะ
อืม
เอายกขึ้นมาแล้วก็เปิด ค่อยๆส่องมองอ่ะ มองในกระจกตลับแป้งอ่ะ
อืม ครับ
มันเราในใจมันก็ใจสั่นสั่นไปหมดเนี่ยขับรถก็ค่อยๆไปกลัวมันใจมันขามันสั่นหมดแล้วอ่ะ ก็เลยมองกระจกตลับแป้งอ่ะ เห็นเต็มเต็มกระจกตลับแป้งเลย ก็เลย
อื ม ๆ ๆ ๆ
ไม่รู้จะทำไง เอาทำใจดีสู้เสือว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องมีด่านไง เขาจะมีด่านตรวจอะ
อืม อืม ครับ
ไปถึงประมาณเกือบถึงเพชรบุรีได้แล้วล่ะ
อืม ฮึ
แต่ช่วงนั้นนะกลางคืนเที่ยงคืนมันจะไม่ค่อยมีรถไง
อืม ๆ
มันนานๆจะมาสักทีมาสักคันนึงอะวันนั้นเผอิญวันนั้นไม่มีด่าน ก็เลยไปเรื่อยๆก็มองค่อยๆเหลียวหลัง ค่อยๆว่ามองในกระจกเราคงเห็นในกระจกคงจะตาฝาดนะก็เลยค่อยๆขับรถไปด้วยค่อยๆเหลียวหลังมองไงมองมองด้วยตาเปล่าแล้วมองไม่เห็นน่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าหันไปมองกระจกอีกรอบนึงยังอยู่อ่ะเขายังอยู่ข้างหลังรถเลยยังนั่งอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
อืม ครับ ๆ
แล้วกว่าจะถึงเพชรบุรีได้นะขับรถไปใจสั่นมากเลย แล้วก็ขาเทียบจะเหยียบคันเร่งไม่ได้อ่ะ
อือๆ
กลัวมากเลยอ่ะ
ๆ ๆ ๆ อืม ครับ
คือหน้าตาเขาอ่ะจะเหมือนเขียวๆค้ำๆอ่ะ
อืม
เหมือนกับคล้ายๆคน อุบัติเหตุนะเกิดอุบัติเหตุมาหรือยังไงนี่แหละ
อืม ครับ
แต่คิดว่าแต่ก็ไม่รู้นะประวัติรถคันนี้มันเขาจะเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าอ่ะ
อื
แต่พอไปถึงเพชรบุรีได้นะ
ม ครับ
จ๋าลงรถได้เข้าโรงแรมบอกว่าบอกพนักงานบอกว่าช่วยเอารถคันนี้ เอาไปจอดให้ที
อื
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ม ๆ ๆ ๆ อืม ครับ
เช็คอินได้ขึ้นห้องนอนเลยพอมาเช้ามาตื่นมาเช้าก็
อืม
ไปวัดไปหาพระเล่าให้ท่านฟังไง ท่านก็เลยบอกว่า ดูสิหมามันหอนอีก
อืม ๆ ๆ ครับ ไม่ต้องกลัว
รู้ก็บอก
ไม่ต้องกลัว <chuckles> เบนซ์อยู่ข้าง ๆ ครับ ไม่ต้องกลัวครับ อะฮะ แล้วไงครับ
ก็ไปหาพระท่านบอกว่า สาขับรถมาเนี่ยเจอ เจอคือว่าเขานั่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าคงจะเป็นเจ้าของรถหรือว่า คนที่อยู่ที่มีความเกี่ยวข้องกับรถคันนี้
เออ ๆ ๆ
ก็เลยเขาบอกว่าให้เอารถไป ที่วัดแต่เขาจะพรมน้ำมนต์ให้
อืม
ก็จ๋าก็เอาไปทำนะ เอาไปทำแล้วทีนี้ ก็ไม่รู้ว่ามัน ขากลับขากลับบ้านน่ะกลางคืนจ๋าก็ขับกลับกลางคืนเหมือนกัน มันก็ยังเห็นอีกอ่ะ
โอ้โฮ
ขากลับก็ยังเห็นเขาอีกเขายังอยู่ที่เดิม จ๋าก็ทำใจดีนะว่า เอาไงเป็นไงเป็นกันวะ
เออ ๆ ๆ
ก็ว่าก็เลยว่าบอกเขาว่า จ๋าเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่หรอกนะ มีตังค์มาซื้อรถคันนี้
อืม
มาเอาไว้ใช้แต่อย่า
อืม
หลอกหลอนก็เลยขอให้จ๋าได้ใช้รถคันนี้ก็แล้วกัน ถ้าอยากได้อะไรอยากจะจ๋าจะทำบุญไปให้
อืม
ตอนนั้นจ๋ากลับมาถึงบ้านมาถึงพัทยาก็ จะทำบุญกรวดน้ำไปให้เขาตลอดน่ะ
อืม
แต่จ๋าก็ไม่รู้จักนะว่าเขาชื่ออะไร แต่คนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงไงแต่ทุกวันนี้จ๋ายังใช้รถคันนี้อยู่ แต่ทุกวันนี้ไม่เคยเจอแล้วล่ะยังใช้คันนี้อยู่
อ๋อ อื ม ครับ
ใช้รถคันนี้ติดต่องานอยู่ตลอดน่ะ
ดีไหมครับ?
จะดีขึ้นน่ะก็โอเคดีมากเลย
อืม ดีมากด้วยนะครับ เขาอาจจะ
ก็เวลาจ๋าไปอ่ะทุกวันพระจ๋าจะซื้อพวงมาลัยแขวนหน้ารถตลอดน่ะจ๋าขอใช้รถคันนี้ตลอดไปอะไรอ่ะแต่ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวจ๋าจะทำทำบุญไปให้
มาช่วย อืม
อยากได้อะไรให้บอกนะ และขอให้ จ๋าทำงาน
อือฮึ
ให้สำเร็จมีอะไรทำอะไรให้มันสำเร็จน่ะแล้วจ๋าจะใช้รถคันนี้ตลอด
อื ม